สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำให้ Roblox เป็นคอมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ให้เรามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์หรือว่าของบางคนก็เป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ของผมเป็นไอ้นี่ ให้หาหมายเลขบิลนะครับนี่ตรงนี้ กดไปเจ็ดครั้งนะครับ ก็มานี่เลยนะครับ นี่ครับ ก็เลือกสนามนักได้นะครับ ให้มาหา ดี พี ไอ นะครับ ก็คือความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับ ปรับเป็น ห้าร้อย ก็ได้ หรือว่า หกร้อย ก็ได้นะครับ ของผมเอา หกร้อย นะครับ ให้เข้า Roblox ได้เลยนะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นแนวนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม